มาดูกันบ้างนะครับว่าบริษัทจดทะเบียนตลาดทรัพย์หลายบริษัทนะครับก็แสดงความจำนงประกาศออกมาแล้วบอกว่าจะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของโซ่อุปทานหรือว่า supply chain ในเรื่องเกี่ยวกับการเปิดเสรีกัญชงในครั้งนี้ต้องบอกว่าหลากหลายบริษัทเองเป็นบริษัทที่อาจจะมีความเกี่ยวข้องเดิมอยู่แล้วเช่นเป็นกลุ่มธุรกิจการแพทย์เช่นกรณีของ อี เค เอช อันนี้ก็คือโรงพยาบาลเอกชัย พี อาร์ ไนน์ อันนี้ก็คือทางด้านของโรงพยาบาลพระรามเก้า ที เอช จี โรงพยาบาลธนบุรีแบบนี้เป็นต้นหลากหลายบริษัทเองอาจจะทำธุรกิจที่มีความเกี่ยวข้องกับทางด้านของเครื่องดื่มก็ดีหรือว่าเครื่องสำอางความงามอยู่แล้วนะครับเช่นกรณีของอิชิตัน เซเป้มาลีคาราบาวกรุ๊ปหรือว่าถ้าเกิดเป็นลักษณะของเวชสำอางก็ดีความงามก็ดีเช่นบิวตี้นะครับ ดี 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 คิสนะครับหรือว่ากลุ่มอาหารเสริมเช่นของเมกาหรือว่า ดี โอ ดี ที่เมื่อวานได้คุยไปแล้วก็ ไอ พี แบบนี้เป็นต้นทีนี้มาดูโครงสร้างกันบ้างนะครับก่อนนี้เรารายงานไปแล้วว่า supply chain นี้ค่อนข้างจะยาวมีต้นน้ำก็คือปลูกนะครับแล้วก็นำเข้าเมล็ดพันธุ์ถัดมาเลยก็คือกลางน้ำคือการสกัดแล้วก็การกลั่นท้ายที่สุดก็คือเอาสารที่ได้จากการสลัดหรือสกัดหรือว่าการกลั่นเหล่านี้เนี่ยไปผสมกับผลิตภัณฑ์กลายเป็น finished products กันด้วยเรามาดูนะครับว่าในแต่ละท่อนแต่ละท่อนของ value chain นี้มีบริษัทจดทะเบียนบริษัทใดบ้างที่เขาแสดงความจำนงแล้วว่าจะเข้าไปมีส่วนร่วมใน supply chain แบบนี้ท่านผู้ชมต้องดูแบบนี้นะครับว่าบางบริษัทเราฟังแล้วเอ๊ะธุรกิจ core business ของเขาเนี่ยไม่ได้ทำในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการสกัดสารหรือว่าอะไรเลยนะครับแต่ว่าบางบริษัทก็เข้ามาเกี่ยวเนื่องด้วยเราลองไปดูนะครับว่ามีบริษัทใดกันบ้างทีนี้ก่อนที่จะไปที่นั่นต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ถ้าเกิดดูทั้ง supply chain นะครับทางด้านนักวิเคราะห์เขาบอกแบบนี้จะพบว่าลักษณะเหมือนคอขวดคือต้นน้ำกับกลางน้ำเนี่ยมีผู้เล่นค่อนข้างจะน้อยรายแต่ผู้ที่กำลังรอสารสกัดเหล่านี้นะและเอาไปผสมกับผลิตภัณฑ์ตัวเองให้กลายเป็น finish product นั้นนะมีจำนวนเยอะมากก็เหมือนกับว่าแคบกันมาจากนั้นก็ป่องออกมาตรงปลายทีนี้ไปดูกันนะครับว่าในส่วนของต้นน้ำนั้นมีใครกันบ้างอ่ะต้นน้ำก็คืออะไรครับการนำเข้าเมล็ดพันธุ์แล้วก็การปลูกนะครับจะมี เอส ที เอ ชื่อก็ทราบกันแล้วนะครับก็คือสีตรังนะครับก็คือธุรกิจยางธรรมชาติตามนี้เลยนะฮะถ้ารายละเอียดเดี๋ยวไปอ่านได้นะครับใน The Standard Wealth ตอนนี้ไล่ให้ฟังกว้างๆมีใครบ้าง อาร์ บี เอฟ อันนี้ทางด้านของ Food Ingredients ก็คือผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการผสมอาหารกังคูลหลายคนบอกว่าเอ๊ะเขาทำธุรกิจในด้านของธุรกิจพลังงานนะครับแล้วก็เทคโนโลยีซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับพลังงานพลังงานทางเลือกกันด้วยเกี่ยวข้องยังไงอ่ะเขาคงจะมีเหตุผลให้อธิบายกันชาโยนะครับอันนี้เป็นเจรจาติดตามเร่งรัดหนี้สินนะครับถัดมาเลยก็คือซันอันนี้ข้าวโพดหวานแปรรูปนะครับอ่ะก็บางคนอาจจะบอกว่าเป็นเพราะว่าคงจะมีเทคโนโลยีในเรื่องเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร ซี พี เอฟ อันนี้ เกษตรอุตสาหกรรมทางอาหารไม่จะเป็นธุรกิจอาหารสัตว์ก็ดีธุรกิจสัตว์เลี้ยงแปรรูปแบบนี้ก็ดีธุรกิจอาหารโดยทั่วไปก็มี บี อาร์ อาร์ นะครับก็คือธุรกิจการลงทุนในบริษัทอื่นอันนี้เป็น holding company ด้วย ที เอช จี นะครับอันนี้เป็นโรงพยาบาลธนบุรีนะครับก็ อย่างที่บอกว่าทางด้านการแพทย์เองอาจจะมีความเกี่ยวข้องกันอยู่แล้ว ก่อนหน้านี้ก็เหมือนกับการวิจัยอะไรกันก่อนด้วยนะครับทีนี้ไปดูกลางน้ำกันบ้างก็คือสกัดแล้วก็การกลั่นกันด้วยนะครับมีอะไรกันบ้าง อาร์ บี เอฟ อันนี้คงเป็นความถนัดของเขาอยู่แล้วนะครับก็เป็น Food Ingredients นะครับ ดี โอ ดี เป็น โอ อี เอ็ม ในการรับจ้างผลิตแล้วก็ไปติดแบรนด์ของลูกค้านะฮะถัดมาก็คือกังคูลซึ่งเราได้บอกไปแล้วนะครับทำธุรกิจหลักๆเลยเนี่ยก็คือเรื่องของระบบไฟฟ้าพลังงานทางเลือกแบบนี้เป็นต้นอันนี้ก็กระโดดเข้ามาใน supply chain กันด้วย เค ดับเบิลยู เอ็ม เป็นผลิตนะครับแล้วก็จัดจำหน่ายอุปกรณ์สำหรับใช้ในการเกษตรนะครับอาจจะไปมีการเกี่ยวข้องเรื่องการพัฒนาเครื่องจักรในการที่จะสกัดหรือไม่และอย่างไรอันนี้เกี่ยวกันด้วยทีนี้กลุ่มปลายน้ำที่บอกจะมีผู้เล่นหลากหลายรายด้วยกันขอแบ่งออกมาเป็นหมวดหมู่นะครับว่าการที่เอาสารสกัดได้แล้วเนี่ยไปผสมมันผสมได้หลายรูปแบบเครื่องดื่มก็ดีอาหารก็ดีความงามก็ดีอาหารเสริมก็ได้ยังมีเรื่องการแพทย์อีกด้วยไปดูเทเลหมวดหมู่กันบ้างนะครับว่าปลายน้ำที่แบ่งว่าเป็นห้ากลุ่มนี้มีอะไรกันบ้างไปดูที่การแพทย์กันก่อนเลยนะครับอันนี้ก็คือ บี ซี เอช นะครับเป็นธุรกิจกลุ่มโรงพยาบาลนะครับก็มีโรงพยาบาลสิบสองแห่งโพลีคลินิกหนึ่งแห่ง พี อาร์ ไนน์ อันนี้โรงพยาบาลพระรามเก้า โอ อาร์ ไอ นี่เป็นบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะฮะ อี เค เอช อันนี้โรงพยาบาลเอกชัยก็เป็น General Hospital คือโรงพยาบาลทั่วไปคือมีทุกสาขาการแพทย์ หมวดหมู่ที่สองสำหรับปลายน้ำครับก็คือธุรกิจเครื่องดื่มอันนี้ ซี บี จี นะครับก็คงจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับเป็น Holding Company ถัดมาก็คือ Seppe คงได้ยินนะครับ Seppe Beauty Drink นะฮะ Ichi อ่าอันนี้เขาก็ประกาศตัวมาแล้วบอกว่าอยากจะเป็นรายแรกๆในการที่จะผลิตเข็นผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเนี่ยออกมาในส่วนของ Finished Products ด้วยมาลีอันนี้รู้จักกันอยู่แล้วโออิชิทิปโก้นะครับแล้วก็แท็กนะครับถัดมาเลยหมวดหมู่ที่สามอาหารกันบ้างอันนี้เป็นมี เอ็น อาร์ เอฟ เป็นธุรกิจนะครับเครื่องปรุงรสอาหารนะครับถัดมาคือ เอ็กซ์ โอ นะครับเป็นผลิตแล้วก็จำหน่ายเรื่องของเครื่องปรุงรสอาหารเครื่องประกอบอาหาร Zen นะครับก็คือเครือ Central Restaurant นั่นแหละครับ เอ ยู กิจการร้านขนมหวานนะครับอันนี้เป็นปลายน้ำเหมือนกัน โกลคอนผลิตบรรจุภัณฑ์ต่างๆกันด้วย พี ที จี จำหน่ายน้ำมันเชื้อเพลิงและธุรกิจค้าปลีก ซี พี เอฟ อันนี้ก็รู้จักกันอยู่แล้วนะครับเกษตรอุตสาหกรรมแล้วก็อาหารซึ่งก็มีอยู่หลากหลายขาด้วยกันนะครับแล้วก็อีกอันคืออาเซียนอันนี้เป็นแปรรูปสัตว์น้ำแช่แข็งจำหน่ายและส่งออกถัดมาเลยหมวดหมู่ที่สี่เรื่องของปลายน้ำคือธุรกิจความงามนะครับอันนี้ก็จะมีเช่น Beauty นะครับก็คือ Beauty Community ดี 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 อันนี้ก็เครื่องผลิตในการผลิตภัณฑ์ดูแลแล้วก็บำรุงผิวกันด้วยคามาดอันนี้เป็นเรื่องความสวยความงามอยู่แล้วเครื่องสำอางผลิตภัณฑ์เสริมความงามแล้วก็คิสก็คือโรจูคิสนั่นแหละครับซึ่งก็ทำการพัฒนาด้วยแล้วก็จ้างผลิตนะครับผลิตภัณฑ์การบำรุงผิวกันด้วยอีกส่วนก็คือสปาทีนี้หมวดหมู่ที่ห้าของกลุ่มที่เป็นปลายน้ำนะครับของธุรกิจการเปิดเสรีกัญชงในครั้งนี้ได้แก่นะครับเช่นเมกาอันนี้ผลิตภัณฑ์ยานะครับผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพสินค้าอุปโภคบริโภคถัดมาคือ ดี โอ ดี ที่ได้บอกว่าเป็นผู้ผลิต โอ อี เอ็ม แล้วก็ผลิตให้ผู้อื่นผู้ผลิตอื่นซึ่งเป็นลูกค้าก็ไปแปะยี่ห้อตอนหลัง อาร์ เอส ธุรกิจพาณิชย์ แล้วก็จำหน่ายสินค้าแบบ telemarketing เจ เค เอ็น นะครับก็ธุรกิจในการที่จะจำหน่ายสินค้านะครับแล้วก็มีการผลิตลิขสิทธิ์คอนเทนต์บริการเวลาเพื่อการโฆษณา ไอ พี นะครับพัฒนาคิดค้นผลิตภัณฑ์สุขภาพนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์สุขภาพของสัตว์เลี้ยงและปศุสัตว์กันด้วยพบว่ากลุ่มปลายน้ำถ้าเห็นนะฮะมีจำนวนผู้ที่จะเข้ามาร่วมใน supply chain ในครั้งนี้จำนวนเยอะแยะมากมายนะครับเพราะว่าเชื่อว่าเรื่องของการเปิดเสรีกัญชงหรือว่า hemp ในครั้งนี้จะเป็นสิ่งที่เป็น megatrend กันด้วยนะครับในเรื่องของถ้าถามว่าท้ายที่สุดผลิตภัณฑ์ที่เป็น finished products ที่น่าจะออกมาเร็วที่สุดก็คงจะเป็นอาหารและเครื่องดื่มกันด้วยนะครับโดยทางด้านอิชิก็คือทางด้านของคุณตันภาสกรนทีซึ่งก่อนหน้านี้ได้คุยกันไปบอกว่าก็อยากจะเข้าตลาดให้เร็วเพราะว่าเดี๋ยวจะมีการแข่งขันที่ดุเดือดใครเข้าไปก่อนก็จะสามารถที่จะได้เปรียบกันก่อนด้วยทางด้านอิชิเองเขาบอกว่าเขามีโครงสร้างพื้นฐานอยู่แล้วกำลังการผลิตตอนนี้ใช้ไปแค่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นอกเหนือไปจากนี้การเอาสารสกัดซึ่งสำเร็จมาแล้วเนี่ยไปผสมเข้าไปในผลิตภัณฑ์ที่ตัวเองมีอยู่เป็นสิ่งที่ไม่ยากนักจะทำที่เป็นแบรนด์ตัวเองก็ดีหรือสามารถทำเป็น โอ อี เอ็ม ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับทางด้านของอิชิก็เตือนมาตลอดนะครับว่าใครเข้าตลาดนี้เร็วคนนั้นก็จะได้เปรียบด้วยนะครับถัดมาเลยคือทางด้านของเซเป้นะครับคุณปิยจิตรักอริยพงศ์เป็น ซี อี โอ ของเซเป้บอกแบบนี้บอกว่ากระแสนี้ได้รับการตอบรับเป็นจำนวนมากมายเลยก็จะนำเข้ามาประกอบอาหารแล้วก็ผสมกับเครื่องดื่มกันด้วยนะครับโดยที่ตอนนี้ก็บอกบอกว่ากระบวนการต่างๆนี้จะเกิดขึ้นได้ย้ำเลยแบบที่เฟิร์นได้รายงานไปเรื่องการได้รับการอนุมัติจากอย.ในทุกๆขั้นตอนเป็นสิ่งที่มีความสำคัญด้วยแล้วบอกว่าปัจจุบันมูลค่าตลาดกัญชาโลกเนี่ยเติบโตต่อเนื่องมากๆเลยถ้าทั่วโลกนะครับ หนึ่งแสนสามพันเก้าร้อย กว่าล้านเหรียญสหรัฐกันด้วยนะครับก็จะเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดคือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของส่วนนี้คือกัญชงเพื่อการแพทย์อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเพื่อสันทนาการกันด้วยนะครับในขณะเดียวกันกลุ่มการแพทย์เองนะครับเช่นนายแพทย์อำนาจเอื้ออารีมิตรเป็นกรรมการและผู้อำนวยการโรงพยาบาลนะครับเอกชัยการแพทย์หรือว่า อี เค เอช บอกบริษัทเองก็มีความพร้อมนะครับในการที่จะเข้าไปส่วนนี้แต่แน่นอนที่สุดที่สุดว่าจุดขายของทางด้านการแพทย์คือว่ามีผู้เชี่ยวชาญคือมีบุคลากรทางการแพทย์ในการที่จะให้การดูแลหากว่ามีความเกี่ยวข้องการใช้เรื่องของสารสกัดทางด้านกัญชงมาด้วยบอกพร้อมดำเนินการได้ในปี หกห้า กันด้วยขณะที่ธนบุรี Healthcare Group นะครับก็คือนายแพทย์ธนาทิพย์สุประดิษฐ์บอกแบบนี้บอกว่าตอนนี้ก็มีศักยภาพในเรื่องการปลูกด้วยนะครับมีพื้นที่ครับอยู่ที่จังหวัดสระบุรีแต่พูดเหมือนกันเลยกับนักวิเคราะห์หลายคนที่บอกว่า ขั้นตอนนี้ต้นน้ำกลางน้ำจะค่อนข้างแคบแต่ปลายน้ำจะค่อนข้างกว้างกันด้วยนะครับในขณะที่ บี อาร์ อาร์ เองนะครับอันนี้เป็นน้ำตาลบุรีรัมย์นะครับซึ่งบอกว่าตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการหารือนะครับกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในการที่จะเตรียมพื้นที่ในการเพาะปลูกอันนี้เป็นต้นน้ำกันด้วย เค ดับเบิลยู เอ็ม นะครับก็บอกได้มีการร่วมมือกันกับบริษัทนะครับ เอ็น อี Hemp Hemp ก็แปลว่ากัญชงนะครับในการสกัดนะครับเพราะว่าพืชตัวนี้น่าจะเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญในอนาคตกันด้วยและ เค ดับเบิลยู เอ็ม เนี่ยหลายคนบอกว่าเป็นเครื่องจักรทางการเกษตรเกี่ยวข้องอะไรก็บอกการพัฒนาเครื่องจักรนั้นแน่นอนจะสามารถนำไปสู่การพัฒนาเครื่องสกัดที่มีประสิทธิภาพได้มากขึ้นด้วยบอกเครื่องที่จะผลิตสารสกัดในครั้งนี้จะใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Super Critical Fluid นะครับ ซี โอ ทู Extraction แล้วก็ Ultrasonic Extraction แบบนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นหลายคนพออ่านแล้วงงว่าเขาเกี่ยวข้องอะไรแต่ละคนก็คงจะมีความถนัดในแต่ละเหลี่ยมแต่ละเหลี่ยมของธุรกิจแบบนี้กันด้วยนะครับอ่ะนี่ก็เป็นส่วนของ สายน้ำนะครับ supply chain ทั้งหมดเลย
ค่ะ
จากการเปิดเสรีกัญชงตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมานี่แหละครับ